มดตัวน้อยตัวนิด มดตัวน้อยตัวนิด มดมีฤทธิ์น่าดู เราไปกันหน่อย ไปทำงานกันหน่อยอูฮูยูฮู
สวัสดีค่ะเด็กๆ สัปดาห์นี้สายชั้นอนุบาล2ของเรา จะพาไปเรียนรู้เกี่ยวกับหน่วยมดน้อย ในสัปดาห์นี้นะคะ กิจกรรมเสริมประสบการณ์ของเรา เด็กๆจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับ 1. รูปร่างลักษณะของมด 2. ที่อยู่อาศัยของมด 3. อาหารของมด 4. วงจรชีวิตของมด 5. ประโยชน์และโทษของมด ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้กันนั้น เราไปทำกิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะกันก่อนเลยค่ะ
ตัวเล็กๆก็เจ็บชะมัดถ้าใครโดนกัดมีร้องโอยโอย วันไหนที่มีฝนโปรยมันจะรีบโกยอาหารเข้ารัง คือมดแดงตัวน้อยถึงตัวจะจ้อยแต่มันเก่งเก่ง กัดใครไม่มีกลัวเกรงตัวเล็กแต่เก่งคือเจ้ามดแดงชอบเกาะตามแข้งตามขาก็ตามเสื้อผ้าตะลุงตุงแฉ่ง ใครกวนหรือแกล้งมดแดง ใครกวนหรือแกล้งมดแดงตะลุงตุงแฉ่งมดแดงจะกัดเอ่ย ตัวเล็กๆก็เจ็บชะมัดถ้าใครโดนกัดมีร้องโอยโอย วันไหนที่มีฝนโปรยมันจะรีบโกยอาหารเข้ารัง คือมดแดงตัวน้อยถึงตัวจะจ้อยแต่มันเก่งเก่ง กัดใครไม่มีกลัวเกรงตัวเล็กแต่เก่งคือเจ้ามดแดงชอบเกาะตามแข้ งตามขาก็ตามเสื้อผ้าตะลุงตุงแฉง ใครกวนหรือแกล้งมดแดง ใครกวนหรือแกล้งมดแดงตะลุงตุ้งแฉ่งมดแดงจะกัดเอ่ย
รูปร่างลักษณะของมด มดแต่ละชนิดมีรูปร่างแตกต่างกันไปนะคะเด็กๆ เราไปดูรูปร่างของมดกันเลยค่ะ มด หรือภาษาอังกฤษเรียกว่า ant มดเป็นแมลง มีหลายสีตามชนิดของมด เรามาดูส่วนประกอบของร่างกายของมดนะคะ ร่างกายของมดมีส่วนประกอบหลักๆอยู่3ส่วนคือ ส่วนหัว ส่วนอก และส่วนท้อง และทั้ง3ส่วนนี้จะประกอบไปด้วยอวัยวะอะไรบ้าง เราไปดูกันนะคะ รูปร่างลักษณะของมด ประกอบด้วย หัว ส่วนหัวก็จะมี หนวดสองข้าง ตา ปาก และปากของมดยังมีฟันด้วยนะคะ ส่วนต่อไปก็คือ ส่วนอกค่ะ อกของมดก็จะประกอบไปด้วย ขาของมดนะคะ เอ๊ะเด็กๆคะ มดเนี่ยมีขากี่ขากันนะ เด็กๆช่วยครูออมนับขาของมดหน่อยค่ะมดมีกี่ขาคะเด็กๆ 6ขานั่นเองค่ะ มดมี6ขานะคะ และส่วนสุดท้ายของมดก็คือ ท้องค่ะ ท้องเป็นส่วนที่อยู่สุดท้ายของตัวมด และเรามาดูฟันของมดกันนะคะ มดส่วนใหญ่จะมีฟันสองซี่ จะคมมาก มีกรามที่แข็งแรงและขนาดใหญ่ ฟันของมดเป็นอวัยวะที่สำคัญในการจับเหยื่อและป้องกันตัว เด็กๆเคยถูกมดกัดไหมคะ สังเกตดูในภาพนะคะ ในภาพเป็นภาพที่มดกำลังหนีบหรือว่ากัดผิวหนังของคนนั่นเองค่ะ เมื่อมดกัดจะทำให้เรารู้สึกเจ็บ แสบและคัน ที่อยู่อาศัยของมด โดยปกติแล้วมดจะทำรังอยู่ใกล้กับแหล่งอาหาร ที่อยู่อาศัยของมดได้แก่ ใต้ดิน มดบางชนิดจะทำรังอยู่ที่ใต้ดิน มีรูทางเข้าออกเล็กๆอยู่บนพื้นดิน นี่คือรังมดที่ทำรังอยู่ที่ใต้ดิน ที่ปากทางเข้าออกจะมีดินที่ร่วนซุยกองอยู่ข้างหน้า เด็กๆเคยเห็นกองดินแบบนี้หรือเปล่าคะ ต่อไปนี้ถ้าเด็กๆเห็นกองดินแบบนี้นะคะ ให้เด็กๆคิดไว้เลยว่าเป็นรังของมดค่ะ และที่อยู่อาศัยของมดอีกที่หนึ่งก็คือ ต้นไม้ค่ะ มดบางชนิดทำรังอยู่บนต้นไม้ โดยใช้ใบไม้มาสร้างเป็นรัง มดมีความสามัคคีกัน ช่วยกันสร้างรังอย่างประณีต เด็กๆเคยเห็นรังมดอยู่บนต้นไม้แบบนี้หรือเปล่าคะ ถ้าเด็กๆเห็นรังมดแบบนี้นะคะ เด็กๆไม่ควรไปเข้าใกล้หรือไปสัมผัสรังมดนะคะ เพราะมดอาจจะทำร้ายเด็กๆ กัดให้เด็กๆรู้สึกแสบร้อนและเจ็บคันได้ค่ะ อาหารของมด มดออกหาอาหารได้ทั้งกลางวันและกลางคืน อาหารของมดมีหลายชนิด ดังต่อไปนี้เลยค่ะ น้ำตาล น้ำตาลมีรสชาติยังไงคะเด็กๆ น้ำตาลมีรสชาติที่หวานนะคะ มดจึงชอบกินน้ำตาล น้ำหวานหรือน้ำผึ้งมดก็กินนะคะ เกสรดอกไม้ ที่เกสรดอกไม้จะมีน้ำหวานจากธรรมชาติ เศษอาหาร เด็กๆเคยเห็นมดแอบมากินเศษอาหารที่ร่วงอยู่กับพื้นไหมคะ เขาจะรีบเรียกเพื่อนมดมาอย่างเร็วเลยค่ะ ผลไม้ จากในภาพนี้มดกำลังกินส้มอยู่ค่ะ ซากสัตว์ มดตัวเล็กๆสามารถกินซากสัตว์ ซากแมลงต่างๆที่ตัวใหญ่กว่ามดได้อีกด้วยค่ะ
เด็กๆหลายคนรู้จักมดกันแล้วใช่ไหมคะ มดมีหลายชนิด หลายสี หลายขนาด แล้วเด็กๆรู้ไหมคะ กว่าจะออกมาเป็นมดที่เราเห็นกันนั้น มดมีการเจริญเติบโตอย่างไร คุณครูนะคะจะพาเด็กๆมาเรียนรู้เกี่ยวกับการเจริญเติบโตของมด หรือวงจรชีวิตของมดกันค่ะ วงจรชีวิตของมดมี4ขั้นตอน ขั้นที่1ไข่ มดราชินีจะวางไข่ ในช่วงตอนเป็นไข่จะใช้เวลา 8-10 วัน ก็จะกลายเป็นขั้นที่2ตัวอ่อน ตัวอ่อนจะใช้เวลา 6-12 วัน แล้วจะกลายเป็นขั้นที่3ดักแด้ ช่วงเวลาของดักแด้จะใช้เวลา 9-16 วัน จะกลายเป็นขั้นที่4มด มดจะแบ่งเป็นมดตัวผู้ มดงาน และมดราชินี วงจรชีวิตของมดมี4ขั้นตอน เริ่มจากไข่ ตัวอ่อน ดักแด้ แล้วก็กลายเป็นมด วงจรชีวิตของมดก็จะวนแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะเด็กๆ
ประโยชน์และโทษของมด เรามาดูกันซิว่ามดมีประโยชน์อย่างไรบ้าง 1. ช่วยปรับปรุงดิน มดนะคะก็จะช่วยพรวนดินให้ดินของเราร่วนซุย ดูดซึมน้ำได้ดี เวลาที่เราปลูกพืชผักก็จะช่วยให้พืชผักของเราเจริญเติบโตได้ดีนั่นเองค่ะ 2. ใช้เป็นอาหาร ในที่นี้นะคะ ใช้เป็นอาหารได้หลากหลายเลยค่ะ เช่น ลาบไข่มดแดง หรือว่าเด็กๆเคยเห็น แกงหน่อไม้ไหมคะ เขามักจะเอามดแดงหรือว่าไข่มดนะคะ มาใส่ในแกงหน่อไม้ อร่อยมากๆเลยล่ะค่ะ 3. ใช้กำจัดศัตรูพืช ในต้นไม้จะมีเพลี้ย มดแดงก็จะช่วยกำจัดเพลี้ยนั่นเองค่ะเด็กๆ ต่อไปเป็นโทษของมดนะคะ นอกจากจะมีประโยชน์แล้วมดก็ยังมีโทษอีกนะคะเด็กๆ 1ก็คือไต่ตอมอาหาร มดนะคะจะเดินไต่ไปหลากหลายพื้นที่เลยนะคะ เวลาที่มดมาไต่ตอมอาหารของเรานะคะ เราก็ไม่ควรที่จะรับประทานอาหารต่อเด็ดขาด เพราะอาจจะทำให้มีเชื้อโรคปะปนมาได้ค่ะ 2. มดกัดทำให้เป็นแผล มดกัดนะคะ ก็จะทำให้เราเกิดอาการคัน แล้วเราก็จะเกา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 จนเป็นแผล บางคนที่แพ้มากๆนะคะ ก็อาจทำให้เป็นแผลที่ลุกลามได้เลยค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะเราก็ได้เรียนรู้รูปร่างลักษณะที่อยู่อาศัยอาหารของมด วงจรชีวิตของมด และประโยชน์โทษของมดไปแล้ว เด็กๆอย่าลืมทำแบบฝึกหัดที่คุณครูได้มอบหมายนะคะ ก่อนจากกันในวันนี้คุณครูก็มี นิทานงานของมดตัวนิดมาฝากเด็กๆค่ะ จากเพจสร้างเด็กดีด้วยนิทาน แล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้านะคะสำหรับสัปดาห์นี้บ๊ายบายค่ะ
โครงการสร้างเด็กดีด้วยนิทาน สนับสนุนโดยกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ ขอเสนอ
นิทานเรื่องงานของมดตัวนิด เรื่องและภาพโดยสันติภาพก่อเจริญวัฒน์ ณ ชนบทอันห่างไกลที่อุดมสมบูรณ์ไปด้วยพืชพันธุ์ธัญญาหาร มีอาณาจักรมดแห่งหนึ่งตั้งอยู่บนเนินเขา เมื่อฤดูหนาวใกล้เข้ามา ราชินีมดได้ออกคำสั่งให้มดงานทุกตัวช่วยกันหาอาหารต่างๆ มาสะสมไว้ในอาณาจักรให้มากที่สุด หน่อยกับนิดเป็นพี่น้องกัน ทั้งสองพายเรือใบไม้ไปตามลำธารเล็กๆ นิดรู้สึกตื่นเต้นมาก เพราะนี่เป็นครั้งแรกที่นิดได้ออกไปทำหน้าที่เช่นเดียวกับพี่ของเขา หน่อยพานิดมาถึงทุ่งข้าวสาลี แล้วชี้ให้นิดดูต้นข้าวที่กำลังออกรวงสีเหลืองทอง
นั่นไงเมล็ดข้าวแสนอร่อยที่เรากินเป็นประจำ นิดจะต้องเก็บให้เต็มถุงที่เตรียมมาเลยนะ
หน่อยสอนนิดว่าจะเก็บเมล็ดข้าวได้อย่างไร เขาปีนขึ้นไปบนรวงข้าวอย่างระมัดระวัง จากนั้นก็เด็ดเมล็ดข้าวออกมา เกิดเป็นเสียงดัง ป๊อก ถึงคราวของนิดบ้าง เขาพยายามดึงเมล็ดข้าวสุดแรงจนหน้าแดงก่ำ โดยมีหน่อยคอยให้กำลังใจ จนในที่สุด ป๊อก เมล็ดข้าวก็หลุดออกจากรวง นิดเก็บเมล็ดข้าวได้เพียง3เมล็ดก็รู้สึกเหนื่อย เขาจึงนั่งพักที่ริมลำธาร นิดกับหน่อยแบ่งหน้าที่กันว่าจะให้นิดเก็บเมล็ดข้าวอยู่ที่นี่ ส่วนหน่อยจะออกไปหาอาหารอื่นๆเพิ่มเติม ระหว่างนั่งพัก นิดเห็นก้อนหินเล็กๆ ดูคล้ายเมล็ดข้าว แทนที่จะทำตามหน้าที่ เขากลับคิดว่า
ถ้าเราใส่ก้อนหินไว้ที่ก้นถุง แล้วเอาเมล็ดข้าววางทับไว้ข้างบน ถุงของเราก็จะเต็มเร็ว ไม่ต้องปีนไปเก็บให้เหนื่อยอีก
เวลาคล้อยบ่าย หน่อยกลับมาพร้อมถุงใบโต เขาเปิดถุงให้นิดดู ตรงนู้นมีอาหารหลายอย่างเลย หน่อยบอก
ฉันก็เก็บเมล็ดข้าวได้เต็มถุงแล้วเหมือนกัน
นิดพูดพลางแง้มปากถุงออกให้ดู แล้วรีบปิดไว้เหมือนเดิม ทั้งสองพากันพายเรือกลับอาณาจักรมด แต่จู่ๆลมก็พัดแรง พาเมฆฝนสีดำก้อนใหญ่ลอยมา หน่อยเร่งฝีพายเต็มที่ แต่ทันใดนั้นเอง ตุ้ม ฝนเม็ดใหญ่ตกลงมากระแทกผิวน้ำ เกิดเป็นคลื่นยักษ์ซัดเรือเข้าอย่างจัง ทำให้มดทั้งสองและถุงอาหารกระเด็นออกจากเรือ พวกเขารีบคว้าถุงอาหารของตนไว้ บุ๋มบุ๋มบุ๋ม นิดกับถุงอาหารจมลงในน้ำอย่างรวดเร็ว เพราะหนักก้อนหิน ส่วนถุงอาหารของหน่อยนั้นเป็นเหมือนกับบอลลูน หน่อยจึงฉุดมือนิดไว้แล้วลอยขึ้นสู่ผิวน้ำด้วยกัน นิดตกใจกลัวจนตัวสั่น
ฉันขอโทษ เป็นเพราะฉันไม่ทำตามหน้าที่ ฉันแอบใส่ก้อนหินไว้แทนเมล็ดข้าว จึงทำให้ตัวเองเกือบจมน้ำ
เมื่อนิดสำนึกผิด หน่อยจึงยกโทษให้แล้วปลอบใจ นิดอยากทำหน้าที่ของตนให้สำเร็จ เขาจึงชวนหน่อยกลับไปเก็บเมล็ดข้าวอีกครั้ง ทั้งสองช่วยกันเก็บเมล็ดข้าวจนเต็มเรือ จากนั้นก็เดินทางกลับอาณาจักรมดอย่างสุขใจ